ผักและผลไม้มีหลายสีครับในแต่ละสีเนี่ยมันมีสารต้านมะเร็งอยู่ในนั้นด้วยนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สีแรกคือสีออกเขียวๆเขียวอ่อนเขียวเข้มแบบนี้ครับมีสารโพลีฟีนอลอยู่ข้างในนะครับช่วยลดการอักเสบของเซลล์ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้ในบางชนิด สีต่อมาคือสีแดงน้ำเงินสีในตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดครับมีสารแอนโทรไซยานินนะครับเป็นสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลลงได้ ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งด้วยนะครับ สีต่อมาเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับพบใน ทับทิมในมะเขือเทศในแตงโม พวกนี้จะมีสารไลโคปีนอยู่ข้างในครับช่วยลดความเสี่ยงความรุนแรงของการเป็นมะเร็งหลายชนิดครับโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเต้านมรวมถึงมะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับ สีต่อมาคือสีออกส้มๆเหลืองๆแบบนี้ครับ เป็นสีที่มีสารเบต้าแคโรทีนอยู่ข้างในครับสารเบต้าแคโรทีนเนี่ยเป็นสารสำคัญที่ช่วยลดสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเป็นตัวทำให้เซลล์เนี่ยคงสภาพอยู่ไม่เสื่อมสภาพลดความเป็นโรคเรื้อรังต่างๆด้วย ต่อไปสีเหลืองส้มๆแบบเมื่อกี้ ยังมีสารสำคัญตัวหนึ่งก็คือวิตามินซีครับวิตามินซีช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้เราไม่เป็นหวัดมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง และสุดท้ายคือสีเขียวต่างๆที่อยู่ในผัก ในผลไม้หลายๆอย่าง มีวิตามิน E ครับวิตามิน E เนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดทำให้ผิวพรรณเราสดใส ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด และที่สำคัญคือเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยให้เราไม่แก่นะครับคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวรวมถึงร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ สรุปก็คือทั้งในผักและผลไม้แทบจะทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ขอให้สะอาดนะครับแล้วก็ปรุงสุก เรากินไปเยอะๆมันจะมีสารต่อต้านมะเร็งทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสารโพลีฟีนอลสารแอนโทไซยานินไลโคปีนเบต้าแคโรทีนรวมถึงวิตามินซีวิตามินอ e, และเกลือแร่ต่างๆมากมายทั้งในผักและผลไม้เราควรจะทานผักและผลไม้อย่างน้อยใน1มื้อเนี่ยจะต้องมีมากกว่า 50% ขึ้นไปจะช่วยร่างกายเราแข็งแรงปราศจากโรคนะครับ ด้วยความหวังดีทุกคนเสมอครับจากใจหมอยงครับ และแถมนิดนึงนะครับถ้าใครอยากปรึกษาหมอยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ให้กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ สวัสดีครับ